FLEE ในเรื่องของเกมนี้จะกล่าวถึงตัวเราที่ถูกรับเชิญให้ไปสำรวจบ้านแห่งหนึ่งที่เคยมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะนะ เพื่อตามหา artifact หรือของบางอย่าง แต่กลับกลายเป็นว่าเราติดอยู่ในบ้านหลังนั้นแทน เราก็เลยต้องหาทางออกอะนะจากที่นั่น เราลองเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า New Game เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันได้รับจดหมายเชิญให้ไปค้นหาบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมและถูกทิ้งร้างเอาไว้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม มันยังมีวัตถุโบราณซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน ถ้าฉันเอามันกลับมาได้แล้วก็พวกเขายินดีที่จะซื้อมันแน่ เหมือน เราจะเป็นโจรหรือเปล่าวะไปขโมยของเนี่ยขโมยของหายากแล้วก็ไปขายให้พวกคนรวย โอเค นี่สิหน้าบ้านที่เขาพูดถึงกันน่ะ มา โอ้เมาส์เมาส์เมาส์นี่สะบัดเลย นี่มากดแอปเปิดไฟฉาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่เรานี่มันหน้าเงินจริงๆเลย บ้านที่เคยมีฆาตกรรมแล้วยังมาขโมย อ่านได้ไหมไม่ได้ เนี่ยอันนี้ก็อ่านไม่ได้โอเคเราต้องตรงเข้าไปสินะ กดคลิกซ้ายเพื่อ interact คลิกขวาเพื่อ unlock หรืออ่าน อือฮึก็ดูไม่มีใครอยู่ในบ้านนะก็เป็นบ้านร้างแหละ แต่บ้านร้างนี่เขาไม่ปิดไว้หน่อยเหรอ ใส่กุญแจรั้วอะไรไว้อะ อือฮึ ทางเข้าอยู่ไหนวะ นี่เหรอ อ่ะ เปิดได้ไหม โอเคเหมือนประตูจะไม่ได้ล็อกไง เชิญชวนให้พวกเราเข้าไปมากเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเปิดได้ไหม นั่นไงกูว่าละ โดนขังเลย เอาล่ะแล้วเราจะเริ่มหายังไงดีเนี่ย ถ้าตามคำอธิบายของเกมแล้วมันมีบอกว่ามี เรลิกหรือวัตถุโบราณอยู่ใต้ดิน ห้องใต้ดินอ่ะ อือฮึแล้วห้องใต้ดินอยู่ไหนวะ ล็อกหมดเลยฮะ เปิดไม่ได้ด้วย อืมมีชั้นบนเดี๋ยวเราผมลองไปสำรวจ ห้องฝั่งนี้ก่อนดีกว่า อืมอืม อืม ห้องนี้ไปได้แฮะ โอ้โห เป็นห้องเก็บของเฉยๆนี่ก็เป็นโรงรถเนาะ อ่ะฝั่งเนี้ย เปิดได้ไหม เปิดได้ นี่เป็นห้องน้ำ ไม่ได้ห้องนี้ล็อก ไหนผมลองไปขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้หลงทางซะละอันนี้หลงทางแล้วเออตัวฉัน สมองปลาทองเป็นบ้าเลย เปิดได้ไหม เปิดสิ เอา interact ไม่ได้เหรออ่าได้ละ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเสียงเท้า เท้าเราใช่ไหม อือฮึ ห้องนี้มันจะมีอะไรไหมนะ อ่าฮะ นี่ก็เป็นห้องเก็บของเฉยๆอะไรมั้ง ดูไม่น่ามีอะไรเลยเนี่ย ไป เรารีบไปดีกว่า เปิดไหม โอเค ล็อกเหมือนเดิม ล็อกหมดเลยพี่ มีอะไร มีอะไรผมเปิดได้บ้างเนี่ย อ่า ห้องน้ำ คนที่ตัวเราเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวเราไหม ไม่เห็น เห็นแต่ไฟ โอ้ นี่มันแท่นบูชาอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่เหรอที่เราต้องขโมย หรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ คลิกซ้ายคลิกขวาแบบชะโงกดูได้ เราต้องขโมยอะไรอันนี้เหรอ กด E ผมกด E อะไรก็ไม่ได้เนี่ย นี่หรือเปล่า เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องขโมย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวดิ ทำไมผมแบบ คอมันเอ็นอย่างงี้วะ อย่าบอกนะว่ามันค้างอ่ะ เกมค้างเหรอ บ้าจริงผมหันคอกลับไม่ได้ทุกคน มันชะโงกแบบเออโอเค เมื่อกี้ผมลองเข้าเกมมาใหม่ละ เมื่อกี้ตรงที่ผมพลาดไปน่าจะเป็นจดหมายกับกุญแจ ฉันขอโทษที่ฉันทำให้คุณเข้าใจผิดนะ เหตุผลที่สถานที่แห่งนี้ถูกทำให้ทิ้งร้าง ยังไม่ได้ถูกแก้ไขน่ะ ฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันโดยการไปที่ห้องใต้ดินเพื่อเอาบางอย่างกลับมานะ ฉันยินดีที่จะจ่ายเงินให้คุณเลยล่ะ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของฉันนะ อย่างแรกเลยก็ไปที่โกดังชั้นหนึ่ง เอฟ วัน โอเค โอ้กุญแจ โกดังชั้นหนึ่งเหรอ อืม อยู่ชั้นล่างหรือเปล่า ไป รีบไปกันเถอะ นี่เป็นจดหมายนายจ้างเราใช่ไหมเนี่ย โกดังชั้นหนึ่ง หมายถึงห้องไหนอะห้องนี้เหรอ อ่ะ นี่ โอเค เจอแล้วเว้ย ไหน อ๋อมีจดหมายให้เราอีกเหรอ เธอกำลังดูนายอยู่ แต่ว่านายยังปลอดภัยตอนอยู่ที่นี่ กุญแจชั้นใต้ดินอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองนะ โอเค หมายความว่าไงว่าเรายังปลอดภัย ใครสั่งให้เรามาทำอะไรกันแน่ ไป เรารีบขึ้นไปดีกว่า เออ โอ้นั่นมัน โอ้ my god เออพี่เป็นตัวอะไรพี่ หายไปละ โอ้ my god มันทำให้ผมเสียวเลยทีนี้ เปิดได้ไหม ไม่ใช่ห้องนี้แฮะ เราคิดไงรับงานนี้มาเนี่ย โอ้ยตายเดี๋ยวทุกคน อย่าเพิ่งแบบออกกดออกคลิปกันไปนะ คือเป็นเพื่อนผมก่อน เปิดได้ละ โอเค ปลอดภัยหรือเปล่า ไหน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  ไหนวะมันต้องอยู่ใต้ห้องนอนกุญแจมันอยู่ไหนวะ นี่มันประตู โอ้ เอ๊ะมันมีประตูในห้องนอนอีกเหรอ โอเคเราไปกันเถอะ โอ้ what the fuck นี่มันไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะ คุณเห็นโศกนาฏกรรมเหล่านี้ไหมพวกเขาทั้งหมดก็กำลังทำแบบนี้อยู่แต่ว่าฉันไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับนายหรอกดังนั้นไปที่ห้องใต้ดินโอเคครับพี่พี่อย่าให้มันเกิดอะไรกับผมเลยนะพี่นะ ผมกลัว โอเคกุญแจห้องใต้ดินเก็บสิเพื่อน ทำไมเราไม่เก็บวะ เออ ตาเอ๋ ไม่มาใช่ไหม กุญแจห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินมันอยู่ไหนวะทุกคน ไปไปไปห้องใต้ดิน ปิดลันโอ้ shit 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 Oh my god who are you Who are you อย่าเข้ามานะ ปิดไฟนะ Oh my god Oh my god มันมันไปยังอะ ไปยัง ไปยังไปยังไปยังอ้า ให้ตายเถอะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจผมหน่อยนะ ผมโอ้ ให้ตาย ไปยังไปยังวะ ไปละไปละ อยู่ห้องใต้ดินใช่ไหม ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน ไอ้ชี้ห้องใต้ดินมันอยู่ไหนก่อนมึงบอกกูมาก่อนดิ ไอ้ชี้ไม่ใช่ห้องนี้ด้วย ให้ตายเถอะอ้า โอเคเรามาตั้งสติกันก่อนมาห้องใต้ดินอยู่ไหน ปิดประตูปิดประตู โอเคปลอดภัยขึ้นเยอะเลย อ่ะตามหลักแล้วมันจะมีประตูบานหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมอยู่ตรงฝั่งนี้ ฝั่งขวาสุดเลยโอเคเราไปกันเถอะนะทุกคนนะไปสู่ความมุ่งหวังไกลโพ้น อะเอ มีใครอยู่ไหมเอ่ย มันมีกูวิ่งแล้วนะ กูวิ่งแล้วนะกูดูแฟตนะ เปิดประตู What's up bro Oh my god หัวกะโหลก โอ้ shit คุกนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยนี่มันทรมานคนเหรอ โอ้จดหมาย ด้วยกัน หมายความว่าไงด้วยกัน โอ้ shit เออ ไอเวนเอ้ย แม่งพุ่งใส่หน้าเลย เออ โอเค เราโดนลากใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่า โอ้ชิตมันจับผมมาทรมาน มีจดหมายด้วย นายทำได้แล้วรีบออกจากที่นี่มีกุญแจอยู่ใต้เตียงกุญแจประตูหน้าซ่อนอยู่หลังแจกันด้านซ้ายใกล้แท่นบูชาชั้นสองแล้วก็ขอบคุณนะ หมายความว่าไงมาขอบคุณเราเนี่ยเอากูมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนายจ้างเนี่ย เฮ้ยผมอยากกลับบ้านโอเคเราต้องรีบออกไป อ่านี่ไงกุญแจ ปึ๊บ อ่ะ ไป ไปดีกว่า ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าเรากำลังแบบเผชิญหน้ากับตัวอะไรอะ โอเค เฮ้ย มาอยู่ใช่ไหม ไอ้โอ้ตรงนี้มันก็เป็นตัวที่เราพุ่งใส่หน้าเราด้วย คือตอนนี้เราต้องขึ้นไปชั้นสองเว้ยทุกคน ชั้นสองมีกุญแจอยู่ข้างบนนั้น ไป ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองอยู่ตรงแท่นบูชาก็คือทางสุดเลย ทางด้านซ้ายมือใช่ไหม ซ้ายมืออ่ะฮะเจอละประตูหน้า ปึ๊บ สวย อ้าวขอบคุณ อ่ะ ยังไม่ทันใช้กุญแจออกเลย ได้กุญแจแล้วก็จบแล้วเหรอ อ่ะเมื่อกี้แบบผมลองไปดูของคนอื่นเขาเล่นมาละตามหลักแล้วอ่ะมันจะต้องแบบ มีเราต้องแบบหนีหนีปีศาจเว้ยทุกคนแล้วก็มาเปิดประตูเนี่ยแล้วก็รีบวิ่งมาที่รถเว้ยแต่เมื่อกี้เหมือนเกมมันจะบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะแบบผมหยิบกุญแจแล้วจบเกมเลยเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกรอบดู อ๋อนี่กุญแจ เอ้าเป็นอย่างนี้อีกแล้วทุกคนผมว่าเกมบั๊กแล้วล่ะ อ่าถ้าเป็นตามคลิปคนอื่นเขาเล่นกันนะ เนี่ยของมันเกมยังไม่จบแค่นี้นะเนี่ยป่ะเขาหยิบเขาหยิบกุญแจแล้วใช่ป่ะ เขาเดินไปอีกเนี่ยป่ะเกมยัง continue ต่อได้เว้ยแต่ของผมมาแบบมันหยิบกุญแจแล้วก็แบบเกมจบเลยอะทุกคน เนี่ยอันเนี้ยเขาจะต้องแบบไปเปิดประตูตรงหน้าหน้าบ้าน เปิดประตูหน้าบ้านนะทุกคน พอเขาเปิดใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีผีมาไล่เราเป็น cutscene เล็กๆเนี่ย แต่ของผมมันไม่มีเว้ยแบบมันหยิบกุญแจแล้วก็เกมก็จบเลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปที่รถ ไม่มีอะไรมากหรอก เนี่ยอ่ะมันก็จบเกมเหมือนกันพอวิ่งไปถึงรถนะ อ่ะแล้วก็ขอขอบคุณเครดิตจากช่องทอมล่าด้วยล่ะถ้าผมอ่านชื่อช่องไม่ถูกขออภัยนะครับ เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกมผีอีกหนึ่งเกมเป็นไงมีใครตกใจช่วงไหนหรืออะไรยังไงบ้าง ความน่ากลัวของเกมนี้ผมก็ว่ามันก็พอใช้ได้เลยนะเล่นแบบตอนแบบช่วงแรกๆอะตาแรกเลยอะแต่พอแบบเล่นช่วงหลังๆมาผมก็เริ่มชินแล้วล่ะเออ <laughs> เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย